สวัสดีครับ สวนธนา พาเพลินวันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำน้ำหมักไล่แมลงสูตรน้ำเต้าอินเดียกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมี น้ำเต้าอินเดียนะครับ อันนี้ เห็นปลูกประดับอยู่ทั่วไปนะครับ ตามปั๊มน้ำมันตามโรงเรียนหรือว่าสถานที่ เป็นสาธารณะเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ เราก็ ไปขอเขาก็ได้นะครับ กลิ่นมันค่อนข้างจะ รุนแรงไม่เป็นที่ พึงประสงค์เท่าไหร่นะครับ เจ้าของเขาก็ไม่ค่อยหวงเท่าไหร่ เราใช้เป็นเหล้าขาวนะครับ ในการสกัดสารสำคัญ เหมือนเดิมนะครับ ปกติ จุลินทรีย์ก็จะกินความหวานเป็นอาหารครับ เราจะใช้น้ำตาลก็ได้ นะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมใช้นะครับ เลือกใช้เป็น นมข้นหวานนะครับ ตามสูตรที่ท่าน อาจารย์ไกรเลิศแนะนำนะครับ เนี่ยต้นทุนกระป๋องนี้ยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยหนึ่งกิโลเราอาจจะต้องใช้สัก สามสิบบาทนะครับ มัน อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ ตัวนมข้นหวานเนี่ยจะจะช่วยในการ ลดผิวสัมผัสของใบพืชของแมลงนี่นะครับ เวลาฉีดไปก็จะเกาะ เกาะ ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ วิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง ละลายนะครับ ละลายนมข้นหวานก่อน <laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้มีพิเศษอะไรไปกว่ากันเท่าไหร่ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ถูกๆใช้เลย มันมีความหวานมันมีความเหนียว เวลาที่ฉีดไปมันมันยึดเกาะได้ดีครับ อันนี้เป็นสูตรของท่านอาจารย์ไกรเลิศนะครับ ของมหาลัยขอนแก่นนะครับ ท่านมาที่บึงกาฬก็ได้ไปเรียนกับท่านนะครับ ลองนำมาใช้หมดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ใช้ได้ดีมากครับ พวก แมลงหวี่ขาว หนอนนะครับ เป็นหนอนเป็นเพลี้ยอ่อน พวกนี้ เสร็จหมดนะครับ ครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้สองลูกเนี่ยผมจะใช้น้ำทั้งหมดนะครับทั้งหมดประมาณสัก แปดถึงเก้า ลิตรนะครับ หลังจากละลายเสร็จก็เติมลงไปนะครับ ให้ผสมกับน้ำที่อยู่ เราเติมไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ เหล้าขาวนะครับ ผสมลงไปเลย แล้วก็ โอ้โห เราจะต้องทำให้มันแตกนะครับ เพราะ ถ้า หมักเฉยๆเนี่ยมันมันมันจะไม่ยอมละลายให้นะครับ อันนี้ลูกยังไม่สุกนะครับถ้าสุกกลิ่นจะแรงมากกว่านี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสุกทั้งดิบนะครับ ตัวนี้กลิ่นมัน แมลงไม่ค่อยชอบนะครับ จะสับก่อนค่อยเอาใส่ก็ได้นะครับ ใส่ทั้งเปลือกทั้งเนื้อเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดฝา เขย่าเล็กน้อย หมักไว้แบบนี้นะครับอย่างน้อยเจ็ดวันนะครับ ถึงจะเอาไปใช้ได้นะครับ อัตราการใช้ก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซีนะครับผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ สามถึงห้า ช้อนต่อน้ำยี่สิบ ลิตร ใช้ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ น้ำหมักสูตรนี้นะครับ เป็นแบบโดนตัวตายนะครับคือฉีดให้โดนตัวนะครับ ก็แมลงก็จะตายนะครับ ผมเคย หายสงสัยเลยว่าทำไมแมลงถึงตายนะครับ หลังจากที่ผม ผมได้นำมาผสมใช้นะครับแล้วผมจะเอาไปเก็บนะครับผมผมยกมาอย่างนี้ผมตั้งตั้งแรงไปหน่อยเนี่ยครับมันกระเด็น เข้ารูจมูกนะครับแสบมากครับคุณผู้ชมแสบชนิดที่แบบ โอ้ยสุดจะบรรยายนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าเออ เวลาที่เราฉีดไปโดนตัวแมลงพวกหนอนพวกเนี้ยทำไมมันตายนะครับ สูตรนี้แรงจริงๆนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองหามาใช้ดูนะครับ ต้นทุน ถูกๆนะครับมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมครับถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ